สวัสดีค่ะ ติวเตอร์หญิง ดรหญิงธิติยาค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับติวกพนะคะ วันนี้จะมาในวิชาภาษาอังกฤษ Part Conversation ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูกันเลยค่ะว่าภาษาอังกฤษกพนี่ออกอะไรบ้างนะคะ ปกติทุกปีนะคะสำนักงานกพก็จะออกข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษ สี่ part ด้วยกันนะคะ รวม ยี่สิบห้า ข้อนะคะ part แรกก็คือ conversation หรือบทสนทนา อันนี้จะออก ห้า ข้อนะคะสอง vocabulary คำศัพท์ออก ห้า ข้อค่ะ สาม structure หรือ grammar ก็คือโครงสร้างหรือไวยากรณ์ อันนี้ออก ห้า ข้อนะคะ แล้วก็ สี่ reading การอ่านนะคะ อันนี้ก็จะออกเยอะหน่อยก็คือ สิบ ข้อ รวมทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อนะคะ รวมคะแนนทั้งหมด ห้าสิบ คะแนนค่ะ ซึ่งเกณฑ์การผ่านของสำนักงานกพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสอบระดับไหนก็แล้วแต่นะคะ ปวช ปวส ปริญญาตรีหรือปริญญาโทนะคะ ใช้เกณฑ์เดียวกันก็คือจะต้องได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จึงจะถือว่าเป็นผู้สอบผ่านวิชาภาษาอังกฤษของกพนะคะ อันนี้ก็คือข้อสอบของปีที่ผ่านๆมานะคะ แต่ว่าปีนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นปีแรกที่ได้นำวิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีนะคะ วิชากฎหมายเข้ามานะคะ อันนี้ก็ยังไม่จำนวนข้อเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะยังคงเดิมอยู่หรือไม่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เนื้อหาในการสอบก็ออกเหมือนเดิมทุกๆปีทั้ง สี่ part นี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวมาให้พร้อมใน สี่ part นี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ติวเตอร์หญิงนะคะ ก็จะมาติวใน part ของ conversation หรือบทสนทนานั่นเองนะคะ ซึ่งลักษณะข้อสอบ conversation ของสำนักงานกพนะคะ ก็จะเป็นบทสนทนาเหตุการณ์สั้นๆนะคะ แล้วให้เราเติมคำหรือว่าประโยคภาษาอังกฤษให้ถูกต้องตามหลักภาษาอังกฤษ แล้วก็ให้เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆนะคะ ซึ่งเทคนิคในการทำข้อสอบ conversation ของกพนะคะ ให้เราดูที่หนึ่งค่ะ situation นะคะ ก็คือสถานการณ์นะคะ ส่วนใหญ่สำนักงานกพเขาก็จะให้สถานการณ์ต่างๆมานะคะ ก็อย่างเช่นการสัมภาษณ์งานนะคะ การกล่าวคำทักทาย การแนะนำเพื่อน การกล่าวคำขอโทษ หรือกล่าวคำขอบคุณนะคะ การจากลา หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ในร้านอาหารหรือภัตตาคารนะคะ หรืออาจจะเป็นการถามเส้นทาง การเดินทาง โดยรถประจำทาง ทางรถไฟเรือหรือเครื่องบินนะคะ หรืออาจจะเป็นการจองห้องพักโรงแรมนะคะ การซื้อขายสินค้า หรืออาจจะเป็นการโทรศัพท์ติดต่อประสานงานต่างๆ อันนี้เป็นสถานการณ์ต่างๆที่ข้อสอบกำหนดมาให้ ซึ่ง ปีที่ผ่านๆมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ส่วนเทคนิคที่สองก็คือให้เราดูที่ status นะคะ สถานภาพ สถานภาพนะคะ เราจะต้องรู้จักสถานภาพนะคะ เพื่อที่จะใช้ภาษาได้อย่างเหมาะสมในบทสนทนานะคะ พร้อมทั้งให้เราสังเกตจากบทสนทนาด้วยว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นน่ะมีกี่คนนะคะ มีการกล่าวถึงบุคคลอื่นหรือไม่นะคะ ซึ่งการที่เรารู้ status สถานภาพนี้นะคะ จะทำให้เราใช้ภาษานะคะ ถ้าเป็นเพื่อนคุยกันก็จะไม่เป็นทางการมากใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นลักษณะการสัมภาษณ์งานนะคะ ก็ภาษาก็จะเป็นทางการขึ้นมานะคะ ดังนั้นนะคะ การทำข้อสอบ conversation นะคะ เราไม่จำเป็นต้องรู้หรือว่าแปลคำศัพท์ได้ทุกตัว แต่ว่าเราต้องแปลบทสนทนาคร่าวๆให้ได้นะคะ การที่เราแปลคำศัพท์สำคัญสำคัญได้เยอะนะคะ จะทำให้เราเพิ่มความมั่นใจในการทำข้อสอบยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคำศัพท์ถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากนะคะ ซึ่งถ้าใครติดตามในเพจติวสอบภาคกของกพ by ติวเตอร์หญิงนะคะ ก็จะเห็นว่าติวเตอร์หญิงได้ให้คำศัพท์มาท่องนะคะ วันละสองคำนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมากๆเลย vocabulary นะคะคำศัพท์ ซึ่งเราจะต้องรู้ ถึงแม้เราไม่สามารถแปลได้ทุกตัวแต่เราต้องรู้บ้างนะคะ อันนี้ก็จะช่วยในการทำข้อสอบ conversation ได้นะคะ ค่ะ เพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เรามาลองทำข้อสอบ conversation ดูนะคะคำสั่งค่ะ instruction read each situation and the dialogue carefully and choose the appropriate expression to complete the dialogue item one to five นะคะ instruction ก็คือคำสั่งนะคะ ให้อ่านแต่ละสถานการณ์นะคะ and the dialogue carefully ก็คือบทสนทนานะคะ และอ่านบทสนทนาอย่างระมัดระวัง and choose the appropriate expression นะคะ ก็คือให้เลือกบทความที่เหมาะสม to complete the dialogue นะคะก็คือเพื่อทำให้บทสนทนาสมบูรณ์ item one to five ก็คือข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะอ่ะเรามาดูในกล่องนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นบทความที่โจทย์ได้นำมาให้นะคะ สั้นๆ ก็คือ mailing a package นะคะ mailing a package แปลว่าส่งพัสดุทางไปรษณีย์นะคะ อันนี้เราก็รู้เลยว่าเป็นสถานการณ์ไหนนะคะ เป็น situation การส่งพัสดุทางไปรษณีย์นะคะ แต่ว่าลักษณะของข้อสอบกพบางบางครั้งนะคะ เขาจะไม่ได้ให้หัวข้อว่าเป็นสถานการณ์อะไรนะคะ แต่อันนี้ตัวอย่างจะให้สถานการณ์มาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่โจทย์ไม่ได้ให้สถานการณ์มานะคะ เราจะต้องอ่านเนื้อเรื่องทั้งหมดโดยรวมนะคะ เพื่อที่จะรู้ว่าเป็นสถานการณ์อะไรนะคะเอาละค่ะ เรามาดูเลยตัวละครมีเท่าไหร่ มีกี่ตัว A กับ B คุยกันนะคะ อันนี้เป็น status เรามาดูว่าเขาสถานภาพไหนนะคะ เราลองอ่าน A ประโยคแรกเลยนะคะ I would like to send this package to California. B ตอบอะไรไม่รู้นะ แล้ว A ตอบว่า special delivery ก็คือส่งพิเศษ เพราะฉะนั้นดูจากลักษณะของการสนทนานะคะก็คือ A เนี่ยน่าจะเป็นคนมาส่งพัสดุนะคะ ส่วน B น่าจะเป็นบุรุษไปรษณีย์ ทีนี้เรารู้สถานภาพแล้วนะคะว่าคุยกันสองคนนะที่ที่ทำการไปรษณีย์นะคะ แล้วทีนี้เรามาดูข้อหนึ่งเลยนะคะ ข้อหนึ่งจาก A ที่เขาบอกว่าเขาต้องการส่งพัสดุไปที่แคลิฟอร์เนียใช่ไหมคะ B พูดว่าอะไรไม่รู้แหละ แล้วทีนี้ A ก็ตอบว่า special delivery นะคะ ก็คือการส่งแบบพิเศษ เรามาดูคำถามข้อหนึ่งเลยค่ะ ข้อหนึ่ง In what way do you want นะคะ ก็คือคุณต้องการส่งทางไหน หรืออส่งทางอะไรนั่นเองนะคะสอง Do you need special delivery คุณต้องการส่งแบบพิเศษไหมสาม Can you tell me how to send it นะคะคุณบอกได้ไหมว่าจะส่งอย่างไรนะคะสี่ How do you want to send it นะคะ คุณอยากจะส่งอย่างไรนะคะ จากลักษณะคำถามนะคะจะเห็นว่าข้อ หนึ่ง ถามว่า what นะคะแปลว่าอะไร สอง do you need นะคะสาม can you tell me นะคะสี่ how do you want อันนี้ก่อนที่จะมาเฉลยข้อหนึ่งนะคะติวเตอร์หญิงจะขอพูดถึงประเภทของคำถามในภาษาอังกฤษก่อนนะคะสำหรับประเภทคำถามในภาษาอังกฤษนะคะก็มี สอง ประเภทก็คือ หนึ่ง yes no questions นะคะแล้วก็ สอง ดับเบิลยู เอช questions นะคะประเภทแรก yes no questions นะคะเป็นคำถามที่ต้องการคำตอบ yes หรือ no เท่านั้นนะคะจะขึ้นต้นด้วยกริยาช่วยนะคะหรือ helping verb หรือ auxiliary verb นะคะอย่างเช่นขึ้นต้นด้วย do does did have has had is am are was were will shall นะคะขึ้นต้นด้วยคำถามพวกเนี้ยผู้ตอบจะต้องตอบเป็น yes หรือ no นะคะอันนี้คือประเภทคำถามประเภทแรก yes no question นะคะต่อไปค่ะคำถามประเภทที่สองก็คือ ดับเบิลยู เอช questions นะคะก็คือจะเป็นคำถามที่ผู้ถามต้องการทราบข้อมูลหรือเรื่องเรื่องราว information ต่างๆนะคะซึ่งผู้ตอบจะไม่ได้ตอบ yes หรือ no นะคะแต่จะตอบเป็นข้อมูลต่างๆนะคะส่วนมากจะขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช นะคะอย่างเช่นมี เก้า คำด้วยกันนะคะคือ who whom whose what where when why which how นะคะซึ่งทั้งหมดขึ้นซึ่งส่วนมากจะขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช นะคะยกเว้นคำว่า how นะคะขึ้นต้นด้วยตัว h นะคะพวกถ้าถามคำถามประเภทนี้คำถามพวกเหล่านี้นะคะจะไม่ตอบ yes หรือ no นะแต่จะตอบเป็นข้อมูลหรือรายละเอียดตามลักษณะของคำถามอ่ะเรามาดูนะคะ who นะคะแปลว่าใครนะคะลักษณะของการใช้ who ก็คือจะใช้ถามถึงบุคคลที่เป็นประธานหรือ subject ของประโยคนะคะอย่างเช่น who is your teacher นะคะใครคือคุณครูของคุณนะคะผู้ตอบก็จะตอบถ้าบอกว่า ทิติยาเป็นครูของฉันก็จะตอบว่า Miss ทิติยา is my teacher นะคะ ซึ่งเป็นประธานของประโยคนะคะ หรือว่าเราตอบเป็นชื่อคนเลยก็ได้ Miss ทิติยานะคะ ต่อไป whom ค่ะ whom ก็แปลว่าใครเช่นเดียวกันนะคะ แต่จะใช้ต่างจาก who ก็คือ จะใช้ถามถึงบุคคลที่เป็นกรรมหรือ object ของประโยคนะคะ อย่างเช่น whom do they meet นะคะ ก็คือเขาพบใครนะคะ ซึ่งใครในที่นี้เป็นกรรมของประโยคที่เขาอยากรู้นะคะ ผู้ตอบก็จะตอบว่า they meet their friend นะคะก็คือเขาพบเพื่อนของเขานะคะ ซึ่งเพื่อนของเขาก็เป็นกรรมของประโยค เป็น object ของประโยคนะคะ หรือเราจะตอบอแค่ว่า their friends ก็ได้นะคะสามค่ะ whose แปลว่าของใครนะคะ ของใครอันนี้จะใช้เพื่อถามหาเจ้าของนะคะ ใช้กับคนเท่านั้นนะคะ ตัวอย่างมาดูตัวอย่างเลยค่ะ Whose car is black นะคะ รถของใครคันสีดำนั้นน่ะนะคะ ก็คือผู้ตอบก็จะตอบว่า it is John's car นะคะ มันคือรถของ John's นะคะ หรือว่าเราจะตอบแค่ว่า John's car รถของ John ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ what แปลว่าอะไรนะคะ อันนี้จะใช้ถามถึงสิ่งต่างๆนะคะ อย่างเช่นอาจจะถามถึงอาชีพนะคะ ชื่อบุคคล สัญชาติ ถามถึงสิ่งของ หรือถามถึงเวลา สิ่งที่ชอบ ที่อยู่เบอร์โทร วันเดือนปีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใช้ what ได้หมดเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างค่ะ What color do you like นะ ก็คือสีอะไรที่คุณชอบนะคะถ้าชอบสีแดงเราก็ตอบว่า I like red นะคะ หรือว่าชอบสีเหลือง I like yellow นะคะ หรือว่าเราจะตอบเป็นสีเลยก็ได้ red นะคะ หรือ yellow เลยก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ where แปลว่าที่ไหนนะคะ อันนี้จะใช้ถามเมื่อต้องการทราบเกี่ยวกับสถานที่นะคะ ตัวอย่างนะคะ where are you going นะคะ คุณต้องการที่จะไปที่ไหนนะคะ เราก็ตอบว่าถ้าต้องการไปโรงเรียนก็ I am going to school นะคะ หรือตอบเป็นสถานที่เลยก็ได้ค่ะ school นะคะ ต่อไป when แปลว่าเมื่อไหร่นะคะ อันนี้จะใช้ถามเมื่อต้องการทราบเกี่ยวกับเวลานะคะ แต่ว่าข้อสังเกตนะคะก็คือว่าจะไม่ได้เจาะจง เฉพาะเจาะจงเหมือน what time นะคะ what time เนี่ยจะแปลระบุเวลาเลย ส่วน when เนี่ยจะใช้ถามผู้ตอบอาจจะตอบวันที่ตอบเป็นวันนะคะ หรือตอบเป็นเดือนปีก็ได้นะคะ ซึ่งไม่เจาะจงเหมือน what time นะคะ ตัวอย่างค่ะ When will you start to read for test นะคะ ก็คือเมื่อไหร่คุณจะเริ่มอ่านหนังสือสอบนะคะ อันนี้ถ้าเราจะบอกว่าเราจะเริ่มอ่านพรุ่งนี้นะคะ tomorrow เราก็บอกว่า I will start to read tomorrow นะคะ ถ้าจะเริ่มอ่านคืนพรุ่งนี้ก็ I will start tomorrow night นะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะคำถามของคำตอบของ when นะคะ ต่อไป why ค่ะ แปลว่าทำไมนะคะ อันนี้ใช้ถามเมื่อเราต้องการทราบเหตุผลนะคะ ทราบสาเหตุหรือว่าจุดประสงค์ต่างๆนะคะ เวลาตอบเราจะตอบโดยใช้คำว่า because นะคะ หรือ as หรือ since นะคะ ซึ่งแปลว่าเพราะว่านะคะ ตัวอย่างค่ะ Why is he sad นะคะทำไมเขาถึงเศร้าล่ะนะคะ เราตอบแล้วก็จะตอบว่า he is sad because his mother is sick นะคะก็คือเขาเศร้าเพราะแม่ของเขาป่วย แม่ของเขาไม่สบายนะคะ ต่อไปค่ะ which นะคะ แปลว่าอันไหน สิ่งไหน หรือคนไหนนะคะ อันนี้ใช้ถามได้หมดเลยทั้งคน สัตว์ สิ่งของนะคะ เวลาตอบให้เราตอบโดยเลือกอยากตอบอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ตัวอย่างเช่น which is his friend a boy or or a girl นะคะ ก็คือคนไหนล่ะที่เป็นเพื่อนของเขา เด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิง ถ้าเราจะตอบว่าเด็กผู้หญิงก็ตอบว่า a girl นะคะ หรือผู้ชายก็ a boy นะคะ ให้ตอบโดยเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ส่วนคำสุดท้ายนะคะ how แปลว่าอย่างไรนะคะ อันนี้ใช้ถามเพื่อต้องการทราบถึงวิธีการนะคะ อย่างเช่น how do you go to school นะคะ คุณไปโรงเรียนอย่างไรนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าเราไปด้วยรถประจำทางก็ I go to school by bus นะคะ หรือเราจะตอบว่าเราเดินไปก็ตอบว่า I go to school on foot นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างประเภทคำถามนะคะ ดับเบิลยู เอช question นะคะ เอาละค่ะ เรากลับมาที่คำถามของเราเลยนะคะอ่ะเรารู้แล้วประเภทคำถามมี สอง ประเภทก็คือ yes no question กับ ดับเบิลยู เอช question นะคะ เรามาดูนะคะจากบทความนะคะ ผู้ตอบ A นะคะ ตอบว่า special delivery ก็คือส่งแบบพิเศษ เพราะฉะนั้นจะต้องไม่ใช่คำถาม yes no question แล้วแหละนะคะ เราดูซิในตัวเลือกอันไหนที่เป็นคำถาม yes no question สองนะคะ do you need special delivery นะคะขึ้นต้นด้วย do นะคะ ตัดทิ้งเลยเพราะว่าเป็น yes no question นะคะสามข้อสามค่ะ Can you tell me how to send it นะคะอ่าคุณบอกเราหน่อยได้ไหมว่าจะส่งมันไปอย่างไร อันนี้ก็ขึ้นต้นด้วย can นะคะ ก็เป็น yes no question เช่นเดียวกัน ก็ตัดทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่ข้อ หนึ่ง กับข้อ สี่ นะคะ เรามาดูข้อ หนึ่ง ค่ะ In what way do you want นะคะ ก็คือ คุณต้องการส่งทางไหนนะคะ หรือส่งทางอะไร อย่างเช่น ส่งทางเรือ ส่งทางเครื่องบิน หรือส่งทางไปรษณีย์นะคะ อันนี้เราจะไม่ถามอันนี้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่ที่ทำการไปรษณีย์ เพราะฉะนั้นเราส่งทางไปรษณีย์เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ใช้คำถามนี้นะคะ จะเหลือตัวเลือกข้อเดียวคือข้อ สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นเลือกข้อนี้เลยค่ะ How do you want to send it นะคะ ก็คือ how แปลว่าอย่างไรใช่ไหมคะ เราเรียนมาแล้วก็คือคุณต้องการส่งมันอย่างไร ก็คืออยากส่งอย่างไร อยากส่งแบบด่วนพิเศษ หรือยังไงก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อ สี่ ค่ะ เพราะว่า A นะคะตอบ special delivery ส่งแบบ แบบพิเศษนะคะ ต่อไปค่ะ หลังจากที่ A บอกตอบมาว่าให้ส่งแบบพิเศษนะคะ B ตอบว่าโอเคนะคะ blah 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 แล้วก็ it weigh eleven ounces that's be three point eight five dollars for special deliveries นะคะ B ตอบว่าโอเคนะคะ หลังจากที่ A บอกว่าส่งแบบพิเศษ แล้วเขาพูดอะไรต่อประโยคนึง แล้วก็บอกว่ามันหนัก สิบเอ็ด ออนซ์นะคะ ซึ่งจะเป็นเงิน สามจุดแปดห้า ดอลลาร์นะคะสำหรับการส่งแบบพิเศษนะนะคะ เพราะฉะนั้น B เขาจะพูดอะไรเรามาดู ตัวเลือกเลย หนึ่ง What is the weight of it นะคะ ก็คือแปลว่ามันหนักเท่าไหร่ สอง I will weigh it ผมจะชั่งมัน สาม We can't take heavy parcels เรารับพัสดุหนักไม่ได้ แล้วก็ สี่ Can you weigh คุณชั่งมันได้ไหมนะคะอ่าเราดูจากรูปประโยคนะ อันนี้นะคะติวเตอร์จะไฮไลท์ไว้นะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้เขาพูดว่าโอเค แล้วเขาพูดอะไรสักอย่างประโยคนึง แล้วก็บอกน้ำหนักมันว่ามันหนัก สิบเอ็ด ออนซ์นะคะ ก็แปลว่าเขาจะต้องเอามันไปชั่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตอบข้ออะไรคะ ข้อสองนะคะ I will weigh it นะคะ ตอบข้อนี้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปหลังจากที่บุรุษไปรษณีย์บอกนะคะว่าส่งแบบพิเศษ สามจุดแปดห้า เหรียญนะคะ A ตอบว่าอะไร blah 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 นะคะ แล้ว B ก็บอกว่า you can send it first class for two point two five dollars นะคะ ก็คือคุณสามารถที่จะส่งมันเป็นแบบชั้นหนึ่งก็ได้ในราคาที่ สองจุดสองห้า เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้น A จะต้องพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเรามาดูตัวเลือกเลยค่ะ หนึ่ง I don't want to pay at all นะคะ ก็คือผมไม่อยากจะจ่ายเลยอ่ะ ข้อสอง that's expensive มันราคาแพงจังเลยนะคะ สาม Can you reduce คุณลดราคาได้ไหมนะคะ แล้วก็ สี่ please change the price นะคะ ช่วยเปลี่ยนราคาหน่อยนะคะอ่าเรามาดูซิว่า A จะตอบว่าอะไร แล้ว B ก็มาตอบว่า you can send it first class ก็คือให้ทางเลือกมาอย่างหนึ่งคือว่า ถ้าอย่างนั้นคุณก็ส่งแบบชั้นหนึ่งก็ได้ ในราคาที่ลดลง สองจุดสองห้า เพราะฉะนั้น A จะพูดว่าอะไรคะ ปกติแล้วเขาจะพูดว่ามันแพงนะคะ that's expensive นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเขาจะไม่ขอลดราคากันนะ ซึ่งข้อสามกับข้อสี่เนี่ยจะเป็นลักษณะของให้เปลี่ยนราคาให้ลดราคานะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ตอบข้อสองค่ะ ต่อไปเรามาดูหลังจากที่ B นะคะได้เสนอทางเลือกส่งแบบ ชั้นหนึ่งในราคา สองจุดสองห้า เหรียญนะคะ แล้ว A เขาตอบว่าอะไร blah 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 นะคะ B ก็บอกว่า first class takes five day นะคะ special delivery takes two days บอกว่าส่งแบบชั้นหนึ่งเนี่ยใช้เวลา ห้า วัน แล้วก็ส่งแบบพิเศษใช้เวลา สอง วันนะคะเพราะฉะนั้น A เขาจะต้องอะไรคะ จะต้องเป็นคำถามแน่ๆนะคะ ซึ่ง จะต้องไม่ใช่คำถามแบบ yes no questions นะคะ เพราะว่า B อธิบายรายละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดู ตัวเลือกข้อ สี่ เลย หนึ่ง How long does it take นะคะ มันใช้เวลานานแค่ไหน สอง How much time it takes มันใช้เวลามากแค่ไหน สาม Does it take too long a time มันใช้เวลานานเกินไปใช่ไหม สี่ long time นะคะ อ่ะเรามาตัดตัวเลือกออกเลยค่ะ อันไหนที่ไม่ใช่นะคะ A เนี่ยเราดูจากข้อ สี่ เนี่ย A จะต้องเป็นคำถามนั่นแหละ B ถึงตอบว่า first class ใช้เวลา ห้า วัน special delivery ใช้เวลา สอง วันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ yes no question นะคะ ข้อ สาม ก็ตัดทิ้งเลยค่ะ ข้อ สี่ ก็ตัดทิ้งเลย เพราะไม่ใช่คำถามนะคะ เพราะฉะนั้นจะเหลือตัวเลือกแค่ข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง นะคะ ปกตินะคะ ถ้าเราถามเกี่ยวกับเขาตอบมาเกี่ยวกับระยะเวลานะคะคำถามจะต้องเป็น how long นะคะ ตอบข้อ หนึ่ง ค่ะ how long how long does it take นะคะ ก็คือมันใช้เวลานานแค่ไหนนะคะ ต่อไปค่ะ หลังจากที่ B นะคะบอกจำนวนวันแล้ว A ก็บอกว่า send it first class please and I also like a book of stamps นะคะ เขาก็บอกว่าให้งั้นก็ส่ง แบบชั้นหนึ่ง แล้วก็อยากได้ a book of stamps ก็คือ stamp แล้วก็อยากได้ stamp ด้วยนะคะ แล้ว B เขาตอบว่าอะไรนะคะ ข้อ ห้า นะคะ แล้วก็ต่อด้วย six point five dollars total นะคะ ก็คือ อรวมทั้งหมดก็คือ หกจุดห้า เหรียญ รวมทั้งหมดคือทั้งส่งไปรษณีย์ first class แล้วก็ a book of stamp ด้วยนะคะ คำไหนจะอยู่ ข้างหน้า six point five dollars นะคะ หนึ่ง I want สอง please pay สาม dash B see the price นะคะ ก็คืออ ตอบข้อ สาม ค่ะ dash B นะคะ เป็นการบอกราคา นั่นจะเป็น หกจุดห้า เหรียญทั้งหมดนะคะ ตอบข้อ สาม นะคะ dash B เอาละค่ะ ก็ที่จบไปนะคะ ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ซึ่งลักษณะข้อสอบกพก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะให้ บทสนทนาสั้นๆนะคะ แล้วก็ให้เติมลงในช่องว่าง ห้า ข้อนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ โดยเฉพาะคำศัพท์นะ ติวเตอร์หญิงขอย้ำเลยว่าคำศัพท์เนี่ยสำคัญจำเป็นมากๆนะคะ ถ้าใครนะคะยังไม่มีคู่มือเตรียมตัวสอบนะคะ หรือว่าเตรียมตัวที่จะสอบปีหน้าและปีต่อไปนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ ติวเตอร์หญิงมีคู่มือนะคะ อันนี้เป็นคู่มือวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งขอบอกเลยว่าเนื้อหาแน่นมากนะคะ เนื้อหาแน่นมาก แล้วก็มีทุก part เลย ไม่ว่าจะเป็น vocabulary conversation นะคะ reading แล้วก็ grammar structure นะคะ แล้วก็อธิบายแบบละเอียด มีแนวข้อสอบ พร้อมเฉลยอย่างละเอียดให้นะคะ ในราคาเพียงเล่มละ สองร้อย บาทนะคะ อันนี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษ ส่วนอันนี้ค่ะ วิชาความรู้ความสามารถทั่วไปนะคะ ก็จะมีวิชาความสามารถทั่วไป หรือที่เราเรียกว่าวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็วิชาภาษาไทยนะคะ อยู่ในคู่มือเล่มนี้นะคะ เนื้อหาแน่นไม่แพ้กันนะคะ กับวิชาภาษาอังกฤษราคาเพียง สามร้อย บาทนะคะ แล้วก็ใครที่ซื้อคู่มือนะคะ ติวเตอร์หญิงก็มีติวฟรีเลยวิชากฎหมายนะคะ หรือที่เรียกว่าวิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีนะคะ จะติวในเพจ Facebook กลุ่มลับนะคะ โดยใครที่ซื้อคู่มือไปติวเตอร์ก็จะเชิญเข้ากลุ่มนะคะ ก็จะมีติวเข้ม มีสรุปเนื้อหาสาระสำคัญ มีแนวข้อสอบพร้อมเฉลยอย่างละเอียดให้เช่นเดียวกันนะคะถ้าสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะคะ สุดท้ายค่ะ ก็ขอฝากเช่นเคย YouTube นะคะติวเตอร์หญิง Channel นะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ สาระดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ ใครยังไม่ติดตามก็ไปติดตามได้เลย ติวสอบภาคกของกพ by ติวเตอร์หญิงค่ะ ติวเตอร์หญิงก็จะมีสาระดีๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีคลิปสั้นๆสอนนะคะ แล้วก็จะมีแนวข้อสอบเก่าให้ฝึกทำพร้อมเฉลยแบบละเอียด แล้วก็มีคำศัพท์ให้ท่องด้วยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ติวเตอร์หญิงก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ